สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน3สิ่งที่ท่านไม่ควรทำในช่วงวิกฤตของชีวิต เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้ท่านหมดเนื้อหมดตัวได้ภายในชั่วพริบตา ข้อที่1อย่าไปหวังลมๆแล้งๆว่าการเก็งกำไรจากสกุลเงินดิจิตอลทั้งหลายว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ท่านเป็นคนรวยได้ในชั่วข้ามคืน ก็เพราะเป้าหมายของเขาก็คือการชักชวนผู้คนจำนวนมากให้เข้ามาเล่น เพื่อที่เขาจะได้กำไรจากเราหากใครมาชักชวนท่านเล่นก็แค่บล็อกเขาออกไปจากรายชื่อของเพื่อนท่านซะ หายนะก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะแม้แต่ราชาหุ้นระดับโลกยังไม่คิดอยากจะเล่น และแมงเม่าอย่างเราเราท่านท่านจะไปเหลืออะไร จริงไหมครับ ข้อที่2ไม่ว่าสถานะการเงินของท่านจะย่ำแย่แค่ไหนก็ตาม ก็อย่าได้ฝากความหวังไว้กับการเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามเพราะโอกาสที่ท่านจะถูกรางวัลที่1นั้นมีเพียงแค่1ใน50